JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉัน พบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ในช่วงนี้นะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักการดูแลตนเองนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่า ตอนนี้บ้านเรานะคะ มีโรคอะไรเข้ามา แน่เด็กๆรู้ใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนรู้แล้วแน่เลยค่ะ เด็กๆจะต้องจำได้ใช่ไหมคะ ว่าโรคที่น่ากลัวอยู่ตอนนี้คือโรคโควิดนั่นเอง เพราะโรคร้ายนี้เข้ามา จึงทำให้เราไม่สามารถออกจากบ้านได้ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าถ้าเด็กๆออกจากบ้านไป และเด็กๆจะต้องสวมใส่อะไรออกจากบ้านทุกครั้ง นั่นก็คือแมสนั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ้าเด็กๆมีความจำเป็นที่จะต้องออกจากบ้านนะคะ เด็กๆอย่าลืมแมสนะคะ หรือสวมผ้าปิดจมูก ปิดปากทุกครั้งนะคะ เว้นระยะห่างด้วยนะคะ เด็กๆและที่สำคัญนะคะ เพราะโรคร้ายนี้ทำให้เด็กๆไม่ได้มาโรงเรียนกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆไม่ต้องดีใจนะ และก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ที่ไม่ได้เจอเพื่อนหรือไม่ได้เจอคุณครูนะคะ แต่เด็กๆสามารถมาเจอคุณครูได้ทางนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเดือนที่2เดือนที่2นะคะ2 กุมภาพันธ์ เดือนที่3นะคะ3 มีนาคม 4 เมษายน มาดูเดือนที่5กันบ้างนะคะ5 พฤษภาคม 6 มิถุนายน 7 กรกฎาคม 8 สิงหาคม ไปดูเดือนที่9กันนะคะ9 กันยายน 10 เดือนตุลาคม 11 เดือนพฤศจิกายน 12 เดือนธันวาคม เด็กๆท่องตามคุณครูได้ไหมคะ ต่อไปเรามาดูใบงานกันนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ฝึกเขียนตัวเลขนะคะ เพื่อเรียงลำดับ 1 ปีมี 12 เดือนกันนะคะ เรามาดูใบงานของเรากันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ทีนี้นะคะ เรามานะคะ ทบทวน 1 ปีมี 12 เดือนกันนะคะ ทีนี้เราจะมาฝึกทำใบงานกันบ้างนะคะ เด็กๆ โดยการให้เด็กๆนะคะ เขียนตัวเลขเพื่อเรียงลำดับเดือนใน 1 ปีมี 12 เดือนให้คุณครูนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้หรือว่ายังจำไม่ได้นะคะ เด็กๆมาฝึกทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เรามาเริ่มจับดินสอกันเลยนะคะ ทิ้งห่างไปหรือยังเด็กๆคะ อย่านะคะ อย่าเพิ่งทิ้งดินสอลงถังขยะไปนะคะ จับดินสอขึ้นมาฝึกเขียนตามคุณครูด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆมาดูใบงานของเรานะคะ ดูสิคะ นี่ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างของใบงานนะคะ นี่เห็นไหมคะว่า คุณครูมีรูปดาวให้ด้วยเห็นไหมคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ประเมินให้คุณครูด้วยนะคะว่า ผลงานของน้องเป็นอย่างไรบ้างคะ เป็นที่น่าพึงพอใจไหมเอ่ย แล้วส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ เรามาเริ่มเขียนตัวเลขเพื่อเรียงลำดับเดือนใน 1 ปีมี 12 เดือนกันนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ บอกคุณครูสิ มกราคม เป็นเดือนที่เท่าไหร่คะ ค่ะเด็กๆ ทีนี้นะคะ เรามานะคะ ทบทวน 1 ปีมี 12 เดือนกันนะคะ ทีนี้เราจะมาฝึกทำใบงานกันบ้างนะคะ เด็กๆ โดยการให้เด็กๆนะคะ เขียนตัวเลขเพื่อเรียงลำดับเดือนใน 1 ปีมี 12 เดือนให้คุณครูนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้หรือว่ายังจำไม่ได้นะคะ เด็กๆมาฝึกทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เรามาเริ่มจับดินสอกันเลยนะคะ ทิ้งห่างไปหรือยังเด็กๆคะ อย่านะคะ อย่าเพิ่งทิ้งดินสอลงถังขยะไปนะคะ จับดินสอขึ้นมาฝึกเขียนตามคุณครูด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆมาดูใบงานของเรานะคะ ดูสิคะ นี่ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างของใบงานนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าคุณครูมีรูปดาวให้ด้วยเห็นไหมคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ประเมินให้คุณครูด้วยนะคะว่าผลงานของน้องเป็นอย่างไรบ้างคะ เป็นที่น่าพึงพอใจไหมเอ่ย แล้วส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ เรามาเริ่มเขียนตัวเลขเพื่อเรียงลำดับเดือนใน1ปีมี12เดือนกันนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ บอกคุณครูสิ มกราคมเป็นเดือนที่เท่าไหร่คะ ต่อไปนะคะ เมษายน เมษายนเป็นเดือนที่เท่าไหร่คะเด็กๆลองทายดูสิคะว่าคุณครูเขียนเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลข4นะคะ ลืมหรือยังคะวิธีการเขียน เลข4 4 เมษายน ต่อไปนะคะ พฤษภาคม พฤษภาคมเป็นเดือนที่เท่าไหร่คะ ที่5นะคะ 5 พฤษภาคม ต่อไปนะคะ มิถุนายน เป็นเดือนที่เท่าไหร่คะ ที่6นั่นเอง ต่อเลยนะคะ มาดูเดือนต่อไปเลย ต่อไปนะคะ กรกฎาคม เป็นเดือนที่เท่าไหร่คะ สังเกตการเขียนแล้ว เดาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เลข 7นะคะ 7 กรกฎาคม ต่อไปนะคะ สิงหาคม สิงหาคมเป็นเดือนที่ เลขอะไรคะ เลขอะไรคะ เลข8นะคะ8สิงหาคม ต่อเลยนะคะ กันยายน กันยายนเป็นเดือนที่เท่าไหร่คะ ที่9แล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ตุลาคม ตุลาคมเป็นเดือนที่เท่าไหร่คะเด็กๆ ที่1เหรอคะ ไม่ใช่นะคะ ที่10ค่ะ ต่อไปนะคะ เดือนพฤศจิกายน พฤศจิกายนนะคะ เป็นเดือนที่เท่าไหร่คะ 11นะคะ 11 พฤศจิกายน ต่อไปนะคะ เรามาดูเดือนธันวาคม ธันวาคมเป็นเดือนที่12นะคะ 12 เดือนธันวาคม เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ตรวจทานความถูกต้องก่อนนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยหน่อยนะคะ ขอให้ผู้ปกครองช่วยประเมินการทำใบงานของน้องนะคะ เห็นไหมคะ จะมีรูปดาวนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ผลงานของน้อง สุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะ